สองแดงแล้ว น่ารักมากๆเลยเย้ เดี๋ยวเดินข้างในลูก หนอเดินตรงนี้ ไม่มีแล้วครับแดดลงแล้วครับแดดลงแล้ว แดดลงแล้วครับ ใช่น่าจะหลับยาวแล้ววันนี้ไปลพบุรีด้วย ลูกชายแม่นุ่นของแท้เดินไปเดินไปคุยไปลูกชายนุ่นของแท้ใช่ใช่ ถ่ายคลิปลงเยอะๆนะได้ครับ จะถึงแล้ว สิบสองแดงแล้ว น่ารักมากๆเลยเย้ เดี๋ยวเดินข้างในลูก หนอเดินตรงนี้ ไม่มีแล้วครับแดดลงแล้วครับแดดลงแล้ว แดดลงแล้วครับ ใช่น่าจะหลับยาวแล้ววันนี้ไปลพบุรีด้วย ลูกชายแม่นุ่นของแท้เดินไปเดินไปคุยไปลูกชายนุ่นของแท้ใช่ใช่ ถ่ายคลิปลงเยอะๆนะได้ครับ จะถึงแล้ว สิบสองแดงแล้ว น่ารักมากๆเลยเย้ เดี๋ยวเดินข้างในลูก หนอเดินตรงนี้ ไม่มีแล้วครับแดดลงแล้วครับแดดลงแล้ว แดดลงแล้วครับ ใช่น่าจะหลับยาวแล้ววันนี้ไปลพบุรีด้วย ลูกชายแม่นุ่นของแท้เดินไปเดินไปคุยไปลูกชายนุ่นของแท้ใช่ใช่ ถ่ายคลิปลงเยอะๆนะได้ครับ จะถึงแล้ว